วันที่ 25 มีนาคม 2567 นางสาววาสนา พรหมบางญวน ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอเมืองระนอง ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองระนอง มอบหมายให้บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนจังหวัดระนอง ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี จังหวัดระนอง ร่วมกับครู กศน. ตำบลบางนอน จัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน โดยจัดกิจกรรมจัดมุมหนังสือ ณ ที่ทำการเทศบาลตำบลบางนอน และบ้านบางนอนใน ตำบลบางนอน อำเภอเมือง จังหวัดระนอง